นี่ค่ะบ้านใหม่ของนักขัน ก็เป็นบ้านหลังเก่าที่อยู่บ้านสโนนะคะ ยกมาไว้ที่นี่ค่ะ แล้วก็ทำไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ มีห้องน้ำมีห้องครัวเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ก็พี่เป๊ปซี่ค่ะ พี่เป๊ปซี่ยืนเคี้ยวหญ้าอย่างอร่อยเลย ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีเส้นไหว้นะคะ เพื่อ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางค่ะ ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ก็ต้อง มีการเส้นบอกกล่าว ที่เจ้าทางด้วยค่ะ
อย่าเอาหน่อยเด้อ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาเส้นให้ค่ะ
แล้ว ทางกลวยลองdengan bo boได้สด
นะคะบ้าน พี่เป๊ปซี่
เรียบร้อยยังล่ะ งวยแล้ว เรียบร้อยยัง นี่เรียบร้อยยัง ไม่ยังพอดีดิ
เป๊ปซี่ใกล้เตาะพุง
นะ
เป๊ปซี่ใกล้เตาะพุงแล้ว <laughs>
งอยจะ
ไปซ้ายมาบึ้งงอยแซมเอ้ยจุงอยมึงซ้ายเดินมึงซ้ายบึ้งงอย
นำบุญลงเจียงออบร้อยอ่ะนุ่มจุกนังจะมาไม้
ครับมาเลยครับมาเลย
แปะ นำบะมองบะซอจริงหายแล้วก็ไอโดเลยเลย
กันมากันได้กันมาอะไร เนาะ ก่อนมาห่วย อะไรกันก่อนได้ก่อนทะเลจุงอยเด้อเนี่ยจุงอยลุงก่อนลุงเจ้าเนี่ยอะไร อะไรนะจุอันงอยเลยทะเลเอ้ยจุงอย
ยินดีด้วยนะคะนักขัน
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาแล้วทีนี้อยู่กับที่แล้ว
ใช่ครับไม่ล็อก
เอาพี่หนุ่มลงมาอยู่ด้วยไหมคะ ควานมีแล้วตอนนี้
มันแคบครับ
<laughs> แล้วเมื่อไหร่จะเอาพี่เป๊ปซี่ไปเยี่ยมพี่หนุ่มนะคะ
ไปครับเดี๋ยวเสร็จงานช้างก่อน
เสร็จงานช้างก่อนเนาะ
ไว้กินในรถมา
แม่จะได้ เตรียมอาหารไว้ต้อนรับพี่เป๊ปซี่นะคะ
วันเกิดกำลัง
ไปกินกับพี่หนุ่ม สองคนสองเชือก
ไว้แล้วไว้เถินไว้แล้วก็เจ้าหนึ่งมุจีดุงจีลึงหนึ่งแง่เจียมมุตัดได้แน่เชิญเจ้าที่เจ้าทางแน่แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางทุลอยจะกูกันรักทุกเรื่องแน่ไว้แล้วสงสารคนเจ้าแบบมุตตัดเด้อเล็กเด้อ
ครับเป็นคนมันยาวต่อ
เล็กยังบนเล็กเหรอเล็กกูเนี่ย
น้องรัก
ลูกเราพ่อก็เล็กอยู่หันเนาะ
เออ งอย
พ่อรุนเป็นคนเส้นนะคะ
แล้วงอยเทินเด้อดูเท่าเอ้ย งอยเนี่ยงอยแล้วกันเจ้างอย
จ้า จ้า จ้า
พ่อเกตก็มาค่ะ ควานของพี่หนุ่มของเราค่ะ
โอ้นางงอยเตงอยยิงเนี่ย
มีแต่พี่น้องไม่มีใครเลย
แม่
มี
มีญาติ
แซงละ
แต่ญาติพี่น้องนะคะ
พี่น้อง
เป็นจะคิ้ว
ผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้เป็นตะคริวขนาดท้องนี่ออกนี่เขาเป็นตะคริวไหนเบิ่งเบิ่งสิเขาว่า
งอยเทินเด้อเนี่ย เบิ่งอ่ะปอบ
ฮะบอบยังขันเอาตอนนี้ออกก็ทำเป็นตะคริวแล้ว
โอ้ยไอ้วอไล่เรื่องบางไอ้เอ้ยจิตถือสามว่า
คือซาละนาวเนาะกูกันมัวเล็กกี่หันเนาะ
ให้เชมัวไอ้กะเละโบเชมัวเล็กนะมามัวปอมแฮบ
ก็อยู่ห่างจากกู่ทองใบไม่มากนะคะ
วันนี้เจ้าป่าเจ้าของงอยเขาเนี่ย
ประมาณ 300 เมตรค่ะ
กูหาเป๊ปซี่แกละไกละเฮกเตะละเฮกกูต้องกันลุ่มละ
พอแล้วละพอแล้วพอแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วย สนับสนุนทำบ้านให้พี่เป๊ปซี่ค่ะ
โอ้ย คนบ่ตายเนาะดูตรงบ่
โอ้ พี่เป๊ปซี่เล่นดินค่ะ
เจ้าอยากตายบ่ ตาม เออมันก็เลยนะยังมันลูกไฟเอาอย่างไรตาม
ดูขึ้นบ้านพี่เป๊ปซี่เสร็จแล้วก็จะพาไปดูอาการของพี่ชายน้อยนะคะ
คนใหญ่ตาย อู้ลูกหลานอยู่บ่ได้เด้อก็ไฟจุดดาวมึง
เมื่อวานก็ไม่ได้พาไปดูค่ะ เพราะว่าคุณแม่ติดภารกิจค่ะ ไปลำ
ใส่ดาวมึงแล้ว
อยู่ที่ในตัวเมืองสุรินทร์ค่ะ ลำบวงสรวงเปิดงานช้างค่ะ ก็เลยจะไปถ่ายให้ชมวันนี้ค่ะ เรารอตอนไปชมพี่ชายน้อยเลยนะคะ เลือกเอาชัยค่ะให้พี่เป๊ปซี่มันๆเฮงๆนะคะ
เออขอบคุณครับ
งานเข้าเยอะๆนะคะไอ้วันอีกค่ะ
เยอะ ตัดเกาะบนอภิละ
เกาะตะเปล่า
ตาเกาะบนตาเออตะปะดอกพี่เลย
อืม เกาะโดดชื่อ
เกาะดอกพี่
แม่น้ององุ่นก็มาผูกงาพี่เป๊ปซี่นะคะ
มันมานะคร
วัันหม
บพี่เป๊ปซี่
ขอบคุณครับ
าน งานเข้าเยอะ
งานเข้าเยอะเงินไหลนองทองไหลมา
ๆอืม
การเดินก้าวหน้าการค้าก้าวไกล
เฮงๆนะครับ
ครับผม
ครับหน่อยแล้วแป๊บซี่ครับหน่อยแล้วเสียงดัง
เฮงๆ
เสียง
ครับผม
เป๊ปซี่ได้แบงค์สีแดงเลยวันนี้ มาวันแรกหมานวันแรกเลยมานั่งมาเหยียบศูนย์โคตรเนาะวันนี้
ถ้ามีเยอะก็ใช่กว่านี้ค่ะแต่มีแค่นี้ค่ะ
ใช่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 
ก็เลิกงามยามดี
ค่ะ เอาเลิกเอาชัย
ก็วันนี้ ครับผม
วันนี้พี่เป๊ปซี่ก็กินแตงนะคะ
แสดงว่าฝั่งโน้นนี่ ถ้าได้พี่หนุ่มอยู่ด้วยเนี่ยคงจะดีนะ
นักขันบอกมาแคบ
โอ้ย เจ๊ก็มาหาที่เหมือนกันเจ๊ในบอกว่าที่ผมอยู่ไหน
พี่หนุ่มอยากมาจริงๆเหรอ
นักขัน
ถ้าพี่หนุ่มมาต้องทำอย่างนี้สองอัน
อะไร
เข้าใจไหม
เสากลาง
ทำเสา
เสากลาง
ทำเสาสองอัน ทำตรงนี้ได้อยู่
อ๋อ
บืนบัว
มาแน่ไอ้อันนี้ล่ะเอามา
แต่ถ้าเราปูนดินไปอาจจะ
สูง ก็ไม่สูงพอดี พอดี
เดี๋ยวก็ไปดูพี่ชายน้อยกันต่อเลยนะคะ
บอกเราทำไม
พี่ชายน้อยก็โค่นต้นไม้ลงหลายต้นเลยนะคะนี่สงสัยน่าจะมีแรงแล้วค่ะ
เป็นนะก็
อาการน่าจะกลับมาสู่ปกติแล้ว
เดี๋ยวให้ปอแน่น
พ่อคะแล้วพี่ชายน้อยเขาล้มตัวนอนหรือยังคะกลางคืน
ไปดูตรงนั้นเหมือนกับเขาจะนอนเลยนะ
อ๋อไปดูตรงนั้นเหมือนจะนอน ค่ะ
ปู่ว่านอนแท้แน่นอนแหละถ้าไม่นอนดูแต่ตาก็รู้ถ้าไม่นอนเนี่ยตาจะเศร้ากว่านี้
ค่ะก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยแหละ
อย่านอนผิดท่าอีกนะพี่ชายน้อยนะ เดี๋ยวลุกไม่ได้อีก
ลงมาแล้วมันจะลำบากแมคโคร
แมคโครเราต้องไปหายากมากเลยนะคะเพราะว่า อีกคันนึงก็เสียอีกคันนึงก็โทรหาเจ้าของไม่ติดค่ะอีกคันนึงก็ เขารับเหมางานอยู่ค่ะ
นี่บักคอนี่กระละคอสะอาดตัว
ก็เลยหาไม่ได้ค่ะ
ไอ้ตะบื้อเลยเนาะอีกกัน
พอแล้วหมอได้ให้ยาบำรุงไหมคะ
นั่นไง อยู่ข้างๆ
อ๋อนี่เหรอคะ
หมอให้กินไม่เกิน10 เม็ดนะ
ยาเม็ดแดงๆอะค่ะได้ไหมคะ
เม็ดแดงๆเขาจะมาให้วันศุกร์เขาจะมา
อ๋อวันศุกร์นะคะหมอจะเอายามาให้ค่ะ เป็นยาบำรุง
ไอ้กล้องเปียกพุ่งด้วน
เม็ดสีแดงค่ะ
ไอ้กล้องเปียกพุ่งด้วย ไอ้เจี้ยงนะ
คุณน้าบอกว่า
เร็ว
ขอเจ้าของสวนกลับบ้านแล้วนะคะคุณน้าที่ญี่ปุ่น
เนี่ยมิดไปได้ปลาเจียงนี่
ก็ ไม่เดือนธันวาก็น่าจะเป็นเดือนมกราค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า เจ้าของสวนบอกว่าจะพาไปจองคิวไว้ที่สถานทูตเลยค่ะ
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าจะได้คิวเร็วไหมก็ยังไม่ทราบค่ะ ไม่อาบให้ใช่ไหมคะนักขันเพราะว่าอากาศเย็น
ไม่ได้ครับ อากาศเย็นครับเดี๋ยวเส้นจะยึดครับ
เงิน
อ๋อค่ะ
ไม่กระลังไปจะไม่หรอก
ก็จะกินอย่างเดียวค่ะไม่อาบค่ะช่วงอากาศเย็นๆ พี่ชายน้อยยังขาแข็งอยู่เลย
ขาแข้งขา นี่
แล้วจะแก้ยังไงคะ
ขาข้างซ้ายขาข้างขวานี่ วันหลังจะพานาขันนวดเอา
อ๋อจะนวดเอา
นี่ขานี่
ค่ะ
เห็นไหม
แล้วให้ต้มน้ำร้อนไหมคะพ่อ
ต้ม เดี๋ยว
พรุ่งนี้หนูก็ไม่ว่างหนูต้องไปรำ
ไปเลยเดี๋ยวทำเอง
บวงสรวงที่สุรินทร์อีกค่ะ
เดี๋ยวทำหด ให้กินยาแล้วหดเอา
ก็เอาเตาแก๊สมาเปิดต้มได้เลยค่ะ
ต้มมาจะพูดเลย ดักไม่ได้เนาะอีกคำ
พี่ชายน้อยชอบกินหญ้าแก่ค่ะ ส่วนพี่หนุ่มจะชอบกินหญ้าอ่อนค่ะ เมื่อเช้าก็ไปหากล้วยให้พี่ชายน้อยได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เยอะค่ะ ใส่ยาไหมคะพ่อ
ไม่ต้องใช้ยาน้ำเทเลยฮะ ยาแบบมาตรฐานแท้
ก็เมื่อวานก็ไม่ได้อยู่ดูพี่ชายน้อยทั้งวันนะคะ ก็คือ พี่ชายน้อยลุกได้ คุณแม่ก็ต้องไปซ้อมรำที่ ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซ้อมรำเพื่อเปิดงานช้างสุรินทร์60 ปีค่ะ 60 ปีงานช้างสุรินทร์ค่ะ เพื่อรำบวงสรวง พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ ก็ใช้นางรำด้วยกันประมาณ 8,000 กว่าคนค่ะ มี 17 อำเภอค่ะ ที่ เข้าร่วมรำ
รถตู้ในตับได้
บวงสรวง
ไปมาหาโน้น
ถ้าน้ององุ่นไปด้วยก็พรุ่งนี้น่าจะให้น้ององุ่นเก็บภาพมาให้ชมนะคะ ตอนที่รำบวงสรวงค่ะ
จากกันเลย มันตามไปเกินจะหวังไป
ไม่ใช่นางเปียสิ
นี่ตัวจับอยู่
พี่ชายน้อยนอนดีๆนะ เดี๋ยวลุกไม่ได้อีก
มันจะมิดสลักเด้อเขา
ก็เมื่อวานนะคะคือ ใจไม่ดีเลยค่ะ เห็นเขานอนนิ่งค่ะ นิ่งนานมากเลยหลายชั่วโมง ก็
กันยังไงเลยเมื่อยเลยเขาอยู่ในบุญเลย
ประมาณ เกือบเที่ยงนะคะ
มันน่าละเถิดแล้ว
ที่พี่ชายน้อยยืนได้
แม่นเลย
แล้วโทรไปที่ประเทศญี่ปุ่นคุณน้าก็เครียดมากค่ะ ก็เอารูปช้างที่นอนลุกไม่ขึ้นค่ะ ไปให้ เจ้านายดู เจ้านายก็เลยจะให้กลับบ้านค่ะ กลับมาดูพี่ชายน้อยก่อน
น้องรับรอยอยู่ไปหน้า
กำลังขอเจ้าของบริษัทอยู่ค่ะ กำลังขอเจ้านายอยู่ กำลังจะไปสถานทูตค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ